รถแบบโฮคูโบต้าเค155.3 SC สภาพดีพร้อมใช้งานนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทยเครื่องคูโบต้าดีเซอร์ซสูบแรงดีปั๊มดีปั๊มนิวคอนโทรสซ้ามีลายยักหัวจอกแทกเหล็กมีใบมีดดันทำงานเร็วขนาดเท่า PC 60มีใบอิ o บ c สใบแจ้งจำหน่ายทำสีใหม่เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา345,000บาท mm hmm. เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ mm hmm. ต่อรองราคาได้ติดต่อได้ที่โทร0653606899นิ่งสำหรับสถานที่ตั้งร้านอยู่ด้านล่างฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆ